อันนี้ก็จะมีเอกสารผ่านการรับรองอย.แล้วก็กระทรวงสาธารณสุข
ครับวันนี้เป็นการ ดำเนินการฉีดฆ่าเชื้อไวรัสนะครับของตลาดทุ่งครุพลาซ่านะครับซึ่งดำเนินการตามนโยบายของกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เนี่ยทางตลาดได้จัดทีมมา ดำเนินการฉีดฆ่าเชื้อซึ่งนอกเหนือจากการฉีดฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยคัดกรองผู้ ใช้ในตลาดนะครับซึ่งนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยทางผู้ประกอบการเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรการเสริมใน ในตลาดนะครับตามก็สั่งการของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองแล้วก็ท่านปลัดกรุงเทพมหานครในเรื่องที่จะให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของมาตรการ บี เค เค Safety Food Safety นะครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกระชอน ดอทคอม.